สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะมื้อนี้ นี่นี่มีโอกาสได้ต้อนรับ แขกผู้มีเกิบ <laughs> แขกผู้มีเกิบมาเยี่ยมลิลลี่ฮอดบ้านนะคะมื้อนี้ มาเบิ่งกันนะคะ ว่าแม่นไผเนาะค่ะ จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจฟ้าจ้า เจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนจ้า มื้อนี้มาเกี่ยวม่วง เพิ่นท่าแต่เซิร์นส่องกินละ <laughs>
มันคนเดียวกันวะ
อืมเอาแล้ว มันผม
มาเด้อค่ะเด้อ อาเจฟ้ากิน
ครับเจลิลี่เอาหมักแตงโมมาให้กิน เจลิลี่คือบ่หันกล่องมาใหม่แน่มันบ่เห็นเจลิลี่เลยค่ะ
อ่าเห็นอยู่
เห็นบ่
เต็มเต็มมัน
<laughs> คือจะว่าเต็มกล้อง
<laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเป็นแขกผู้มีเกิบนะคะ
มาแบบเซ่อๆค่ะมื้อนี้
แบบว่า เออ คนสำคัญมาเยี่ยมนะคะมื้อนี้ต้อนรับด้วย เจลพันปี อาเจ้าโชคดีแล้วจะได้กินเจลพันปี
แม่นบ่ บ่ธรรมดาเลยเนาะได้กินแจ่วพันปีเนี่ย
อืมอ๋อมันมีไผได้กินของข่อยเด้
แม่นบ่โอ้กินแน่สั่นกินแน่
<laughs>
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินแจ่วพันปีนำกันเด้อจ้า พระเจ้าสวัสดิ์เจฟ้าเป็นผู้ใดก็จื้อเลย
อ๋อเจฟ้านี่เพิ่นกะ ไปก็มี
อ่าแนะนำแนะนำให้เพิ่นได้ฟังให้
เพื่อนน้ำเดียวกัน ค่ะเจฟ้ามุกดานี่
เว้าที่มาเนี่ยจ้ะ คนสิคนสิแบบว่าแม่นผู้ใดคือได้มานั่งเว้านำเจลินลี่นะ
อ๋อเพิ่น เพิ่นก็เป็นเจ้าของช่อง หยัง
เจ
<laughs> เป็น ยูทูบเบอร์
อ่าส้มมะม่วง
ชื่อ ดังคนหนึ่งเหมือนกันเนาะค่ะเพิ่นเป็นเอ่อ คนที่ รู้จักกันมานานนะคะเป็นหลายๆอย่างของลิลลี่เนาะค่ะ ยังบ่บอกตอนนี้
รออีกนานจะสิเฉลย
<laughs> อืม มันนี้เพิ่นมาใช้บริการเย็บผ้าเนาะค่ะ มาตัดผ้านิดๆ จะเดินทาง
เดินทางไปเที่ยว ไปธุระจ้าเลยมาตัดมาหยิบผ้าถุงใหม่จ้า มากินมะม่วงน้ำค่ะมากินแจ่วพันปีน้ำจ้า
เออ
<laughs>
เอามือ เว้นนี่ก็ต้มแซ่บบ่มาแต่เว้นเนาะ
บ่โอ้ยบ่จักเลยเนาะ
ต้มแซ่บโอ้ย ทำบ่ได้ เด็กพี่จำหิวข้าวแฮง
บ่ แต่ว่าบอกว่ากล้องบ่เห็นเจ้าบ่นี่เห็นอยู่บ่กล้อง
เห็น
บ่
เห็นหลายบ่ได้มัน
เจ้าเคยเห็นข่อยกันแต่
มันเต็ม มันเต็มจอ เห็นนิดๆมัน
แม่นบ่
เออกะ ให้ให้เกียรติผู้มาเยือนน่ะเนาะ
บ่ ให้เกียรติผู้มาเยือน มาเยี่ยมจ้ะมามาเล่นนำนะคะระยะทางกับบ้านเจลิลลี่นี่ห่างกันประมาณจักกิโลนะเจลิลลี่
สอง
เจลิลลี่อยู่กิโลที่เท่าใดนะเก้าเจฟ้าอยู่กิโลที่หก
สอง เก้า หก
อืมบ่แม่นสองไง
สาม
สามกิโลจ้ะ
อืม
คันย่างกับเมื่อยเติบหนึ่ง
ค่ะ เจ๊ฟ้าเพิ่น
อืม
เปิดช่องมานานแล้วเนาะค่ะ
จ้า ไปรถขึ้นมา <laughs> เออเขาเจ้าขี่มะม่วงนำเนี่ย
เจ้ามาหยัง
มาส่งของ
รถเคอรี่ได้นี่
อืม มาได้อจ้าเมื่อกี้มะม่วงพันปีมะม่วงแจวแจวพันปีแต่ว่ามะม่วงบ่พันปีจ้ะ มีโอกาสนะคะมื้อนี้ก็เลยได้มา
เพิ่นก็เป็นเนี่ยเจ้าของช่องที่ เพิ่นก็ผ่านเส้นชัยไปแล้วเนาะค่ะ เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งของลิลลี่เนาะค่ะ เป็นเนี่ย เขาเอิ้นหยังล่ะ
แต่ก่อน
เขาเอิ้นว่า
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
เนี่ย
ใช่ไหม เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ ที่อ่า ชักชวนเจลิลลี่ให้มาเฮ็ดอ่า YouTube ค่ะ เห็นเจเพิ่นเล่น TikTok ก็เลยว่า ลองมาเฮ็ด YouTube เราเบิ่งดูก็เลยว่าจังซั่นค่ะ เพื่อว่าอ่า บั้นปลายชีวิตเฮาสิได้มีอ่าค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ไปแบบนี้นะก็เลยลองชวนเจมาเบิ่ง
โอ้ยข่อย คือสิ
เจก็เลยลองมา
คือสิบ่ได้กินขนมเพิ่นง่าย
<laughs>
สงสัยอั่นข้างบ่ำเพิ่นอยู่ดอก
เจ๊ฟ้าเป็นคนใจบุญนะคะเป็นคนมักสนับสนุนคนนะคะ ก็เลยสนับสนุนเพิ่นนะคะ ก็เลยอ่าอันนี้เฉลยแล้วบ่นึงคือได้เว้าแล้ว <laughs>
ข่อยบ่ทันเฉลยแล้ว
บ่ บ่ ได้เว้าต่อไปบ่ซั่นน่ะ
เว้าดู จักเขาเจ้ามาหยัง
มาส่งของ
อ๋อ
ก็ดีใจเด้ทรัพย์เพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ขึ้นมาทุกวันทุกวัน คนบ้านหมู่บ้านเดียวกันคนอ่าคนตำบลเดียวกันแต่คนละหมู่บ้านค่ะ เราก็เป็นเพื่อนกันเป็นทั้ง เป็นทั้งญาตินะคะแต่ว่าคำว่าญาติเนี่ยก็คือ มันสามารถเป็นเพื่อนกันนะถึงแม้ว่าจะบ่แม่นรุ่นเดียวกันแต่ว่าคำว่าเพื่อนเนี่ย ถ้าเราคุยถูกข้อกันนี่ เพศแต่ใดอายุจะต่างกันนะคะเราก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะว่าจำเป็นต้องให้รุ่นเดียวกันเกิดพร้อมกันอีหยังเนี่ยคำว่าเพื่อนอายุจะหลายกว่าแต่เราก็คือในการคุยกันเฮาก็คือเป็นหมู่แต่ในคำว่าญาติก็คือญาติในคำว่าที่เรานับถือก็คือนับถือเจ๊ฟ้าจะคิดแบบนี้นะคะก็เลยมีอะไรก็เลยคุยกันได้ค่ะแล้วก็เลยแบบว่า ค่อยค่อยค่อยให้กำลังใจเพิ่นอยู่เบื้องหลังนะคะค่อยค่อยผลักดันตลอดเวลานะคะสำหรับ อ่าเจ้เพิ่นนะคะอยากให้เพิ่นอ่า ไปถึงฝั่งไวๆนะคะ ก็รอเนาะอีกไม่นานนะคะคงจะถึงเส้นชัย อันนี้นะคะพายเรือตอนนี้เจ
สาธุค่ะสาธุ
ตอนนี้เจยังอยู่กลางฝั่งอยู่ค่ะแจ๋วเพื่อจะฮอดเส้นชัยนะคะตอนนี้เจฟ้าบ่ทันได้ได้พินนะคะเจเพิ่นก็ให้กำลังใจเจฟ้ามาตลอดนะคะท้อตอนที่เฮ็ดเฮ็ด YouTube ตอนที่ยังทันได้ได้พินเพราะว่าใช้เวลานานมากเลยสำหรับเจฟ้าก็เจเพิ่นก็ให้กำลังใจมาตลอดขอบคุณที่เราเป็นเพื่อนกันขอบคุณคำว่าเพื่อนนะเพื่อนนี่ก็คือแบบว่า ให้กำลังใจซึ่งกันและกันใช่ไหมว่าบางครั้งหน้าเขาจะซีเรียสแต่ว่าได้ในยินการแซวกันอิหยังแน่คอมเมนต์ต่างๆก็เฮ็ดให้เราหายซีเรียสได้แบบนี้อันนี้ก็คือคำว่ามิตรภาพสำหรับ YouTube นะคะโลกออนไลน์นี้ทำให้เราได้รู้จักกันแบบนี้นะคะ
ก็แต่สมัยเพิ่นเป็นดีเจพุ่นเนาะค่ะ
อืม
นี่ดีก็เชียร์เพิ่นมาตลอด บ่เคยถิ่มปากันจักเทื่อเนาะ
แม่น
แต่มื้อหนึ่งก็โคจรมา นี่กันคือเก่า คนเฮาขาด สร้างบุญร่วมกันมาเนาะค่ะมันก็ต้อง ได้อุปถัมภ์ค้ำชูกันคือว่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
กินแม่แจ่วพันปีเนี่ย
กินแล้ว
จะสวยพันปีนะ
<laughs>
เอาไว้ให้ไผกินเนาะแจ่วพันปีนี่
สิมีคนมาเยี่ยมอีกอยู่บ่จ๊ะ
สมัครเด้อค่ะ
<laughs>
รีบสมัครมาแจ่วพันปีนี่
ปกติเจ๊ป่าบ่ค่อยกินมะม่วงเลยค่ะ กินมะม่วงยามมื้อแลง ช่วงห้าโมงแลงได้ค่ะพี่น้องตอนนี้บ่แม่นยามกลางเว็นได้ค่ะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ห้าโมงสิบห้านาที แต่คลิปนี้จะไปตอนใดเวลาใดก็บ่รู้แล้วแต่อ่าแล้วแต่อ่าเลิกแล้วแต่ยามเพิ่นเด้อค่ะเด้ออันนี้
ไอ้ เพราะว่าก็ยังมีอิหยังสิคุยหลายอยู่ดอกเนาะค่ะแต่ว่า ในโอกาสข้างหน้าเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
อืมมื้อนี้ ก็มาทักทายกันเนาะค่ะเพราะว่ามี ไอ้คนสำคัญเพิ่นมา อันเยี่ยมยามฮอดเรือนฮอดชานเนาะค่ะเนาะ
มาแบบว่าไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แซ่บบ่ คือกินเป็นตาแซ่บแต่เจ้าน่ะ <laughs> จนเหือออก
เอ้า แต่มันแสบเนาะ <laughs> สงสัย
ฮะ
เจ้าสิเฒ่ากว่าข่อย
<laughs> ก่อยบ่มักกินดอกส้ม
กิน กินส้มบ่ได้
บ่มักกินค่ะปีนี้ตกมาปีนี้บ่มักกินหมักส้มก็จักเป็นอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ เห็นเจลินีกินเป็นตาแซ่บคักแท้
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เอา นิดๆหน่อยๆพอ พอน้องหัวม่วนกันนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุก การติดตามทุกการรับชมนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่ มีให้กันอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะเฮ็ดให้ลินลี่มี พลังนะคะ <laughs> มีเหือมีแห้งเนาะค่ะในการเอ่อทำคลิปนะคะ มื้อนี้สองคนผู้ขากะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย <laughs>